สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ BoonNews ประจำวันจันทร์ที่ 5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 ค่ะ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันวลัยทิพย์ เปรมทวีธนโชติพร้อมกับทีมข่าว BoonNews ซึ่งในช่วงนี้คุณผู้ชมทุกท่านสามารถติดตามรับชม BoonNews ได้ทางช่องทางของ Facebook BoonNews YouTube ช่องข่าว BoonNews และยังสามารถรับชมและทบทวนได้ทาง zoom072.com และ www.dmc.tv พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี GBN อีกด้วยค่ะ และในวันนี้ค่ะก่อนที่จะได้รับชมข่าวสารงานบุญที่น่าสนใจ BoonNews ได้น้อมนำโอวาทอันทรงคุณค่ามาฝากคุณผู้ชมด้วยค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยกับบทที่ว่า สร้างบุญสร้างบารมีให้เต็มที่ ชีวิตหลังจากตายแล้วยาวนานนักเป็นชีวิตแห่งการเสวยผล ไม่มีการทำมาหากิน ไม่มีการทำมาค้าขาย ไม่มีธุรกิจการงานอันใด นอกจากเสวยผล เมื่อเราทราบอย่างนี้ ให้ใช้วันเวลาที่มีจำกัดในโลกนี้ สร้างบุญสร้างบารมีให้เต็มที่ ด้วยทาน ศีล ภาวนา เป็นต้น ทำทุกวัน ทำบ่อยๆ ทำให้เป็นนิสัยเป็นกิจวัตรเหมือนอาบน้ำ ล้างหน้าแปรงฟันอย่างนั้น หรือเหมือนลมหายใจเข้าออกเป็นอัตโนมัติอย่างนี้นะ จึงจะถูกหลักวิชาที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ทำผ่านมาแล้ว และตรัสสรรเสริญในการทำเช่นนี้ ค่ะคุณผู้ชมคะแล้วเราไปร่วมอนุโมทนาบุญค่ะกับทางวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีได้จัดพิธีบูชาข้าวพระซึ่งมีพุทธศาสนิกชนมาร่วมงานบุญเป็นจำนวนมากค่ะ เมื่อวันอาทิตย์ที่ 4 พฤษภาคมที่ผ่านมา พุทธศาสนิกชนได้พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญบูชาข้าวพระ ณ วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี โดยได้รับความเมตตาจากพระภาวนาธรรมวิเทศ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์นำผู้มีบุญทุกท่านปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกายและใจให้บริสุทธิ์ผ่องใสหยุดนิ่ง เพื่อรองรับบุญใหญ่ในพิธีบูชาข้าวพระตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธรรมชโยพร้อมกันทั่วโลก ซึ่งการบูชาข้าวพระเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมายาวนาน และทางวัดพระธรรมกายก็ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระทุกวันอาทิตย์ต้นเดือน เพื่อให้ผู้มีบุญทั่วโลกได้สั่งสมบุญร่วมกัน ซึ่งการบูชาข้าวพระนับเป็นบุญใหญ่และสำคัญมาก เพราะปกติแล้วบุคคลใดได้ถวายทานแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพียงพระองค์ใดพระองค์หนึ่ง ก็จะได้รับอานิสงส์มากมายมหาศาล อย่างจะนับจับประมาณมิได้ แต่ผลบุญจากการบูชาข้าวพระแบบเข้าถึงนี้ จะแตกต่างกันตรงที่ ท่อทานแห่งบุญจากพระธรรมกายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วน จะมาจรดรวมเป็นดวงบุญที่ศูนย์กลางกาย เสมือนเราเป็นทานรองรับน้ำ แล้วมีท่อน้ำหลายๆสายที่พุ่งมาที่ตัวเรา ดังนั้นหากเรามีเป้าหมายที่จะไปถึงที่สุดแห่งธรรมอย่างแท้จริง เราจะต้องไม่ขาดการบูชาข้าวพระ เพราะบุญนี้จะย่นย่อระยะทางในการสร้างบารมี เป็นบุญพิเศษที่จะทำให้เจ้าของบุญที่มาประกอบพิธีกรรม ทั้งภายในและต่างประเทศ ได้บุญใหญ่ติดตามตัวไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม พร้อมกันนี้ท่านเจ้าภาพก็ได้นำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ยังความปลาบปลื้มปิติให้แก่ทุกท่านที่มาร่วมกันสั่งสมบุญในครั้งนี้
ในวันนี้นะครับเป็นวันอาทิตย์ต้นเดือนนะครับก็ได้มีโอกาสมาร่วมพิธีบูชาข้าวพระนะครับซึ่งเป็น งานพิธีที่สำคัญนะครับที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อให้ความสำคัญ คุณยายอาจารย์ก็ให้ความสำคัญเพราะเป็นงานบุญที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ1เดือนมี1ครั้งแล้วก็เราได้มาร่วมกันทำบุญใหญ่ก็ตั้งแต่ เข้าวัดมายังไม่เคยขาดสักครั้งหนึ่งนะครับในการที่มาร่วมพิธีบูชาข้าวพระแล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นนะครับในช่วงหลังนี้ผมก็ได้มีส่วนร่วมในการร่วมจัดผลไม้ในแท่นบูชาข้าวพระก็รู้สึกว่าเป็นบุญใหญ่ที่เราสามารถสั่งสมได้ง่ายๆนะครับแล้วก็ทำให้เรานึกปลื้มเวลาเราเจอปัญหาหรือว่าในการใช้ชีวิตในประจำวันเราเจอสิ่งที่แบบวุ่นวายอะไรต่างๆเนี่ยได้มาทำใจสบายๆได้มาร่วมบุญใหญ่แล้วก็ได้มาบูชาข้าวพระครับทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนะครับมี ความสงบนะครับมีจุดยึดเหนี่ยวในใจนะครับขอเชิญชวนทุกท่านนะครับมาเอาบุญบูชาข้าวพระนะครับในทุกๆต้นเดือนเลยเป็นบุญใหญ่ที่ทุกคนไม่ควรพลาดนะครับอย่างน้อย1เดือนมาหยุดใจนะครับมา ร่วมสร้างบุญใหญ่ที่วัดพระธรรมกายครับ
ตั้งแต่ปี 39 ไม่เคยขาดการบูชาข้าวพระเลยค่ะ แล้วก็ทุกครั้งก็ปกติทุกเดือนก็จะนำสาธุชนมาทุกเดือนนะคะก็คือจังหวัดเชียงรายก็จะมีจัดรถบัส แต่ถ้าไม่ได้จริงๆก็คือเป็นรถตู้นะคะจะเดินทางมาเป็นหมู่คณะคือมันเป็นบุญที่ใหญ่แล้วก็อยากจะเชิญชวน ลูกๆหลวงพ่อทุกท่านนะคะมาเอาบุญบูชาเข้าพระกันถือว่าเป็นบุญใหญ่แล้วก็เป็นบุญละเอียด พูดในความส่วนตัวเนาะทุกครั้งสมัยก่อนหลวงพ่อเราอยู่บนสภาธรรมกายสากลเนี่ยตอนบ่ายเวลาหลวงพ่อแผ่เมตตา แล้วก็ให้เรานั่งหลับตานิ่งๆช่วงบ่ายคือเป็นช่วงที่สำคัญมาก แล้วถ้าใจเราละเอียดเราจะรู้เลยว่า ความละเอียดขนาดพูดก็ยังขนลุกคือเราจะเห็นกระแสบุญนะคะมันจะเป็นคลื่น คือให้เรานึกว่าเหมือนสมัยเราเด็กๆเนี่ยเราจะเอาก้อนหินโยนเข้าไปในแม่น้ำอะแล้วมันจะเกิดกระแสแบบเป็นวงกว้าง หลวงพ่อหมอให้นึก จากสภาธรรมกายสากล ปทุมธานีกรุงเทพมหานครไปทั้งประเทศไทยแล้วไปถึงขอบจักรวาลเราจะเห็นขึ้นกระแสบุญเนี่ยไปตามเสียงหลวงพ่อค่ะ รู้สึกปลื้มปิติมากคือถ้าเป็นไปได้นะคะทุกคนไม่อยากให้ขาดบูชาข้าวพระอาทิตย์ต้นเดือนเป็นบุญที่สำคัญแล้วก็ใหญ่มาก
ค่ะคุณผู้ชมคะพระภิกษุสงฆ์พร้อมด้วยคณะกัลยาณมิตรผู้มีบุญได้รวมใจสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรและปฏิบัติธรรมประจำสัปดาห์ในโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าณศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราได้จัดปฏิบัติธรรมประจำสัปดาห์ในโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าโดยได้รับความเมตตาจากพระอัฐชัยวัฒธรรมโมประธานสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคามเป็นประธานสงฆ์นำคณะสงฆ์และสาธุชนสวดมนต์ทำวัดเย็นพร้อมทั้งนำสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรซึ่งการสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรค่ะนับว่ามีความสำคัญเป็นอย่างมากเพราะเป็นการทบทวนพระโอวาทที่เป็นข้อธรรมะเมื่อใครได้ทบทวนข้อธรรมะของพระองค์ก็ได้ชื่อว่าเคารพในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นต้นกำเนิดของมนต์เคารพในพระธรรมเพราะข้อความที่สวดเป็นธรรมะ เคารพในพระสงฆ์คือเคารพต่อพระอาจารย์ผู้นำสวดมนต์ พร้อมกันนี้ทุกท่านยังได้ร่วมกันสวดสรรเสริญพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารทั้งยังได้นั่งสมาธิตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธรรมชโย ก่อนที่พระอาจารย์จะได้เมตตาแสดงธรรมะอันทรงคุณค่าเพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนในทางที่ถูกต้อง นอกจากนี้พระอาจารย์ยังได้เชิญชวนทุกท่านที่ได้มาสวดมนต์ในครั้งนี้ให้ทำหน้าที่ยอดกัลยาณมิตรไปชักชวนผู้มีบุญมาสวดมนต์และปฏิบัติธรรมร่วมกันซึ่งทางศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคามได้จัดปฏิบัติธรรมเป็นประจำทุกวันพฤหัสบดีเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้มีบุญทุกท่านได้มาพักกายพักใจ หลังจากเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานมาทั้งวัน และที่สำคัญค่ะ ทุกท่านได้มีโอกาสมาสั่งสมบุญร่วมกันอีกด้วยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะทางชมรมพุทธศาสตร์สากลค่ะได้จัดโครงการปฏิบัติธรรมครูฟื้นฟูศีลธรรมโลกหลักสูตร 5 วันประจำปีพุทธศักราช 2568 ค่ะ ระหว่างวันที่ 24 ถึง 28 เมษายนที่ผ่านมาชมรมพุทธศาสตร์สากลได้จัดโครงการปฏิบัติธรรมครูฟื้นฟูศีลธรรมโลกหลักสูตร 5 วันประจำปีพุทธศักราช 2568 ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมเวิลด์พีซวัลเล่เขาใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา ให้กับคณะครู บุคลากร และผู้บริหารสถานศึกษา ได้พักกาย พักใจ ด้วยการมาร่วมการนั่งสมาธิ ท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติในช่วงปิดเทอม โดยตลอดโครงการค่ะ กิจกรรมเน้นการฝึกสมาธิ เจริญสติ และเรียนรู้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา ผ่านการสวดมนต์ทำวัดเช้า เย็น และฟังธรรมจากพระอาจารย์ในหัวข้อต่างๆ อาทิ จุดเริ่มต้นความสุขจากภายใน ศิลปะการหยุดใจ การจัดระเบียบและรักษาใจ ธรรมชาติของโลกและชีวิต คุณครูฟื้นฟูศีลธรรมโลกเป็นต้นค่ะนอกจากนี้ยังได้ทำกิจกรรมพิเศษร่วมกันคือ กิจกรรมสหวาระเดือนเกิดและถวายสังฆทาน ส่วนในช่วงท้ายของโครงการเป็นพิธีมอบรางวัลคุณภาพฟื้นฟูศีลธรรมโลกหรือ V-Star Quality Award ประจำปีการศึกษา 2567 เป็นการประกาศเกียรติคุณและแสดงความชื่นชมยินดีแก่สถานศึกษาและบุคลากรทางการศึกษาที่ทุ่มเท ดำเนินโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกจนเห็นเป็นรูปธรรมชัดเจน ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้เข้าร่วมโครงการได้เห็นแบบอย่างในการนำธรรมะมาบูรณาการในการเรียนการสอนให้นักเรียนมีกระบวนการเรียนรู้ที่ดีมีทักษะการคิดทักษะการปฏิบัติและทักษะชีวิตเพื่อเป็นพลเมืองที่ดีมีคุณภาพของสังคมต่อไปค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะทางศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้อำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาค่ะได้จัดพิธีบุพเปตพลีเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วค่ะ เมื่อวันพระที่ผ่านมาคณะศรัทธาสาธุชนในอำเภอบางกล่ำและอำเภอใกล้เคียงได้พร้อมใจกันมาร่วมประกอบพิธีบุพเปตพลีอุทิศส่วนกุศลให้แก่หมู่ญาติผู้ล่วงลับไปแล้วณอาคารสมปรารถนาศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้โดยภายในงานท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนทุกท่านบูชาพระรัตนตรัยและอาราธนาศีลห้าก่อนที่ผู้แทนสาธุชนจะได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยต่อหน้ารูปผู้วายชน จากนั้นได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพก็ได้ประกอบพิธีทอดผ้าบังสุกุลเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วและประกอบพิธีกล่าวคำถวายมัตตกะภัตตาหารเป็นสังฆทาน พร้อมทั้งได้น้อมถวายผ้าไตรไทยธรรมแด่คณะสงฆ์และพิธีถวายกองบุญค่าน้ำค่าไฟเพื่อบำรุงศูนย์ปฏิบัติธรรม สำหรับการทำบุญทุกบุญที่เกิดขึ้นในวันนี้เพื่อเป็นทักษิณาทานซึ่งหมายถึงการทำบุญด้วยวัตถุสิ่งของแด่พระภิกษุสงฆ์และอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้วายชนต้องการมากที่สุดเพราะบุญสามารถส่งผลให้พ้นจากความทุกข์ในอบายได้และผู้ที่อยู่สุคติก็จะมีชีวิตที่ดียิ่งขึ้นไปค่ะนั่นหมายถึงชีวิตหลังความตายต้องการบุญมากที่สุด ดังนั้นการมาทำบุญในครั้งนี้จึงเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูระลึกถึงความดีของบุพการีตลอดจนญาติสนิทมิตรสหายผู้มีพระคุณและยังเป็นการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงนี้เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมข่าวสารงานบุญที่ศูนย์ต่างประเทศกันบ้างค่ะ โดยนักเรียนโรงเรียน Duke of Kent School ได้มาเยี่ยมชมวัดพระธรรมกายลอนดอนประเทศอังกฤษค่ะ นักเรียนชั้นปีที่ 5 จำนวน 24 คน และคณะครูจากโรงเรียน Duke of Kent School ได้มาเยี่ยมชมวัดพระธรรมกายลอนดอนประเทศอังกฤษ ซึ่งเมื่อนักเรียนมาถึงก็ได้รับการต้อนรับดูแลอย่างดีจากเจ้าหน้าที่ของวัดพระธรรมกายลอนดอน ก่อนที่จะได้ให้นักเรียนได้ชมสื่อแนะนำวัด จากนั้นเป็นการอธิบายความสำคัญของอัฐบริขารที่พระสงฆ์ใช้ อาทิ บาตร ตาลปัตร จีวร ทำให้นักเรียนได้เห็นภาพของความเป็นอยู่ของพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา ซึ่งมีคุณมาเรีย อาสาสมัครชาวท้องถิ่นของทางวัดเป็นผู้อธิบาย จากนั้นนักเรียนได้ฝึกวัฒนธรรมชาวพุทธด้วยการกราบไหว้แบบเบญจางคประดิษฐ์เพื่อทำความเคารพพระอาจารย์และพระพุทธรูป นอกจากนี้พระอาจารย์ยังได้อธิบายถึงหลักการของพระพุทธศาสนาคือ ละชั่ว ทำดี ทำใจให้ผ่องใส ทำทาน รักษาศีล และเจริญภาวนา ก่อนที่พระอาจารย์จะได้นำนั่งสมาธิ และในช่วงท้ายนักเรียนได้ฝึกการทำทานจริงด้วยการตักบาตร ซึ่งบรรยากาศในวันนี้เต็มไปด้วยความสนุกสนาน เด็กๆต่างมีความประทับใจ ในการมาเยี่ยมชมวัดในครั้งนี้เป็นอย่างมากค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและเราไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อนะคะที่วัดพระธรรมกายฟลอริดาประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะได้จัดกิจกรรมงานบุญวันอาทิตย์และพิธีบุพเปตพลีเพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วค่ะ โดยภายในงานท่านประธานสงฆ์ได้นำผู้มีบุญทุกท่านสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและนำปฏิบัติธรรมก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอาราธนาศีลห้าและพิธีถวายกองบุญทอดผ้าป่าบำรุงวัด โดยประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรสุภาพรเนื้อไม้ดีกัลยาณมิตรทิติมากัลยาณมิตรไมเคิลทาเลสกาและกัลยาณมิตรภัทรพรยังสิริ ส่วนพิธีถวายกองบุญบุพเปตพลีเพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรอุดมลักษณ์กัลยาณมิตรแจ็คสเปนและครอบครัวกัลยาณมิตรบุญยัง กัลยาณมิตรบุญสอนมัจจิตธรรมและครอบครัว ทางด้านกัลยาณมิตรประมวลศิลป์และกัลยาณมิตรโดนัลด์ฮกแลนด์เป็นประธานกองบุญถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานค่ะ พร้อมกันนี้ตัวแทนคณะประธานและสาธุชนผู้มีบุญก็ได้ถวายปัจจัยกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์ทางยังได้รับฟังปกิณกธรรมจากพระอาจารย์ชวพล พัทธชโว ซึ่งท่านค่ะได้บรรยายธรรมเรื่องคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสัทธาเทวมนุสสานังโดยสรุปธรรมะได้ดังนี้ การที่คนเราจะได้พบความสุขความเจริญได้นั้นเราต้องได้พบครูดีและตัวเราเองก็ต้องเป็นผู้ฝึกตนที่ดีด้วย แม้ผู้เป็นครูเองก็ต้องฝึกตนและปฏิบัติตนให้เป็นที่เคารพเลื่อมใสและศรัทธาอย่างนี้ย่อมได้ชื่อว่าเป็นผู้เจริญรอยตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือสัทธาเทวมนุสสานัง ค่ะคุณผู้ชมคะเช่นเดียวกันค่ะกับที่วัดพระธรรมกายมินเนโซตาประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะก็ได้จัดงานบุญวันอาทิตย์และพิธีถวายข้าวสารค่ะ โดยภายในงานเมื่อท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์เข้าสู่ศูนย์กลางพิธีก็ได้นำสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรมตามเสียงหลวงพ่อธรรมชโย ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอาราธนาศีลห้าและพิธีถวายข้าวสารโดยมีกัลยาณมิตรหวานธรรมเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายมินเนโซตาเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ประธานบุญพิธีทั้งสองคณะและสาธุชนก็ได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ จากนั้นทุกท่านก็ได้รับชมสื่อประมวลภาพงานถวายมหาสังฆทาน 40,000 กว่าวัดทั่วประเทศซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันคุ้มครองโลก 22 เมษายนที่ผ่านมาเพื่อเป็นการทบทวนบุญใหญ่กันค่ะ นอกจากนี้คณะประธานบุญพิธีและสาธุชนก็ได้ร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์ซึ่งพิธีตักบาตรในครั้งนี้เป็นการแสดงออกถึงความสามัคคีของพุทธบริษัทสี่ที่ร่วมแรงร่วมใจกันในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ภายหลังเสร็จสิ้นพิธีกรรมงานบุญทุกท่านต่างก็ปลื้มปิติเป็นอย่างมากที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ ค่ะคุณผู้ชมคะส่วนที่วัดพระธรรมกายเท็กซัสประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะก็ได้จัดงานบุญวันอาทิตย์และพิธีบุพเปตพลีเพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วค่ะ โดยภายในงานสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านได้ร่วมการสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรด้วยความพร้อมเพรียงสวดออกมาจากใจที่บริสุทธิ์ก่อนที่จะได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส ทั้งยังได้ร่วมการประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรไคศรีอัลเลนกัลยาณมิตรประภาพรคล้ายสุบรรณกัลยาณมิตรเจนชัยสุดสวนศรีและกัลยาณมิตรอัจฉริยาวัตเตอร์เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ทุกท่านก็ได้ร่วมกันกล่าวคำอธิษฐานจิตและตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งทั้งยังน้อมถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญ ส่วนในภาคบ่ายเป็นพิธีบุพเปตาพลีเพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วโดยประธานกล่าวคำถวายผ้าบังสุกุลและจุดธูปเทียนบูชาพระพุทธพระธรรมและหน้ารูปผู้วายชนคือกัลยาณมิตรไขศรีอัลเลนกัลยาณมิตรประภาพรคล้ายสุบรรณกัลยาณมิตรเพชรสวรรค์อุ่นแพงศรีกัลยาณมิตรอัจฉริยาวัตเตอร์และกัลยาณมิตรเจนชัยสุดสวนศรี พร้อมกันนี้สาธุชนก็ได้ร่วมกันทอดผ้าบังสุกุลส่วนคณะสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าบังสุกุล นอกจากนี้ทุกท่านยังได้น้อมถวายปัจจัยแด่คณะสงฆ์ทั้งยังได้รับฟังสัมโมทนียกถาจากท่านประธานสงฆ์เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมี ซึ่งภายหลังเสร็จสิ้นพิธีกรรมค่ะสาธุชนก็ได้ถ่ายภาพหมู่ร่วมกันเพื่อไว้ตรึกระลึกนึกถึงบุญที่ได้ทำร่วมกันในครั้งนี้ ค่ะคุณผู้ชมคะในวันนี้ค่ะ BoonNews ก็มีท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศค่ะรวมทั้งในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเดี๋ยวเราไปรับชมกันค่ะว่ามีจังหวัดไหนที่ติดท็อป 10 บ้างค่ะ สำหรับท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศอันดับ 1 จังหวัดหนองคายอันดับ 2 จังหวัดศรีสะเกษอันดับ 3 จังหวัดขอนแก่นอันดับ 4 จังหวัดนครพนมอันดับ 5 จังหวัดสกลนครอันดับ 6 จังหวัดพระนครศรีอยุธยาอันดับ 7 จังหวัดเลยอันดับ 8 จังหวัดมหาสารคามอันดับ 9 จังหวัดร้อยเอ็ดและอันดับ 10 จังหวัดแพร่ค่ะ ส่วนท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อันดับ 1 นครหลวง 10 อันดับ 2 นครหลวง 1 อันดับ 3 นครหลวง 6 อันดับ 4 นครหลวง 5 อันดับ 5 นครหลวง 17 อันดับ 6 นครหลวง 8 อันดับ 7 นครหลวง 9 อันดับ 8 นครหลวง 16 อันดับ 9 แก้วภูธร 1 และอันดับ 10 นครหลวง 12 และในช่วงนี้ค่ะ BoonNews ก็มีข่าวมาประชาสัมพันธ์แจ้งให้คุณผู้ชมทุกท่านได้รับทราบกันด้วยค่ะ ขอเชิญผู้มีบุญทุกท่านร่วมใจกันสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรเนื่องในวันวิสาขบูชาวันพระขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 ด้วยยอดสวด 7,357 ล้านจบสวดแล้วค่ะสามารถส่งยอดสวดกันได้ที่ www.forbetterworld.com ค่ะ ขอเชิญชวนร่วมพิธีอุปสมบทอุทิศชีวิตสามเณรเปรียญธรรมจำนวน 9 รูป ณ อุโบสถพระไตรปิฎก วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี ในวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0851630620 ขอเชิญชวนร่วมพิธีถวายหนังสือธรรมะ บาลี นักธรรมทางก้าวหน้า ในวันอาทิตย์ที่ 18 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 ณ ห้องแก้วสารพัดนึกสอง สภาธรรมกายสากล วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี โดยพิธีกรรมจะเริ่มตั้งแต่เวลา 13:30 น.เป็นต้นไปค่ะ ขอเชิญชวนผู้มีบุญทุกท่าน สมัครเรียนพระอภิธรรมศึกษา โดยเปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 30 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 โดยในวันอาทิตย์ต้นเดือน สามารถสมัครได้ที่บริเวณเสา O26 ถึง O27 สภาธรรมกายสากล วัดพระธรรมกายค่ะ และสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 085-352-2014 ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและทั้งหมดค่ะคือข่าวสารงานบุญที่ BoonNews ได้รวบรวมนำมาให้คุณผู้ชมได้รับชม และอนุโมทนาบุญร่วมกันค่ะ และเราปิดท้ายข่าวบุญวันนี้ที่พุทธสุภาษิตกับบทที่ว่า ณเวอนัตถกุสเลนะ อัตถจริยา คนฉลาดไม่ถูกเรื่อง แม้พยายามทำประโยชน์ ก็ไม่สำฤทธิ์ผลให้เกิดสุขสำหรับวันนี้ดิฉันวลัยทิพย์เปรมทวีธนโชติพร้อมกับทีมข่าว BoonNews ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ